โอเคครับ จากคลิปก่อนนะครับที่สอบถามพี่ๆไปนะครับ ว่าในบ่อผมมันมีแหนเยอะนะครับ พี่ๆก็บอกลองเอาเป็ด
มาปล่อย
อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับเป็ดอีก2ตัวนี้ไปรวมฝูงกับ เพื่อนๆเขานะครับ ที่ตอนนี้ลงไป กำจัดแหนแดงนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะครับ ที่พี่ๆบอกว่าให้ปล่อยเป็ด จัดไปครับนี่ ไปแล้ว โน่น ตอนนี้ได้ปล่อยเป็ดไปทั้งหมด6ตัวครับ ตอนนี้4 5 6 7 7ตัว เดี๋ยวมาดูผลงาน ตอนนี้ผมก็ได้เอาเป็ดลงไปแล้วนะครับ นี่ ตรงนี้อยู่4ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก3ตัวนะครับ ก็เพิ่งลงไปเลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่า จะได้ผลดียังไงนะครับ เดี๋ยวไว้ผมมาอัปเดตนะครับว่า พวกบัวพวกแหนพวกเนี้ยจะหายไปไหม แต่ที่เห็นเนี่ยคือแบบ ตอนนี้คือเต็มบ่อเลย โอเคครับ ขอบคุณพี่ๆมากนะครับ เดี๋ยวผมไว้จะมาอัปเดตให้ดูนะครับ